สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ GG Public เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มากับเกมกิเลนนะผม มา วันนี้ปรับเบ็ดไปเลย เริ่มเลยนะครับผมไม่ต้องลีลานะ โอเค เปิดมาก็สวยเลย เจเข้าไป อู้ถัง สามสิบสาม ก็เกมนี้ผมไม่ค่อยได้มาเล่นบ่อยนะ เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยแหละครับผม แต่รู้สึกว่าเล่นไปก็สนุกดีนะ วันนี้ทุนมาห้าร้อยกัน ขอเล่นไปเรื่อยๆกัน ถ้าหมดก็พอเลยนะ ถ้าได้มานิดหน่อยก็พอเหมือนกัน ตอนนี้ก็ขอหมุนไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค วายมา เอ้ย วายสวยๆเกมนี้ นี่เจ โอ้ย สวย เอาคิวต่อไปด้วย สอง เจ็ดสิบหกนะ โหย อ่า เกมนี้มันซื้อ free spin ได้นะ อ่า ซื้อฟรีเกมได้นะ แต่ว่าไม่ได้มาซื้อนะ วันนี้ผมมาเล่นเรื่อยๆก็พอ แต่ถ้าเข้าฟรีเกมก็ถือว่าคุ้มเลยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตอนไหนนะเออ ลืมบอกเวลานะ วันนี้ก็มาประมาณช่วงบ่ายสองครึ่งนะผมยังใช้เบ็ดสิบบาทไปเรื่อยๆก่อนนะผมยังไม่ได้ปรับเบ็ดนะโอ้ย สับวายสวยมากเลย เอ เข้าไป อ่า สวย ยี่สิบสอง นี่ คิวต่อ สร้อย ไม่มีนะ อันนี้มันอะไร ผักกาดเหรอ น่าจะเป็นผักแหละใครว่าคิดว่าเกมนี้เจ๋งหรือว่าดียังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะผม แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะเกมนี้ ก็ลองมาเล่นดูครับ สิบเข้าไป แหมใจร้ายจริง จ่ายนิดเดียวอะ แล้วอย่างว่าแต่เบ็ดน้อยด้วย โอเค เคนะ นี่ J มาช่องสามไหม เอ้า Y เข้ามาแทนนะ โอ้โห เกือบได้ scatter อีกตัวเดียวเองอ่ะ scatter มันต้องสี่ตัวหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจนะ สี่หรือว่าห้านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า K โอ้ย Q นั่นแหละ A ไหมช่องแรก โอ้โห สิบยาวๆไป ไปครับหมุนยาวๆไปเรื่อยแล้วกัน เอาตามที่พอใจแล้วกันนะ อ่าสิบมา อุ้ย เคแถวหลังสวยๆ เอ้าโหเคเข้าไปร้อยสามสิบแปดนะ สวยไปเลย ก็นำบอกโหเคเต็มหลังนั้นเลย นี่สร้อย เจ สวยๆไปผักกาดด้วย ถ้ามันเรียกว่าอะไรผมก็เรียกไม่รู้อะ อ่า เอเข้าไปผู้สับวายด้วย สวย สวย อุ้ยกบทองนี่ อุ้ยประกาศแปดสิบสาม เป็นเท่าไหร่ หนึ่งห้าหนึ่งนะ อ่า <laughs> กดดูว่ามันซื้อเท่าไหร่นะ ซื้อ free spin นี่สับไป สวยวายสามช่อง เออ นี่ไง มาดิ ห้าสิบสอง เอมา สวย สามสิบเก้า อุ้ย เอ้ย นี่แสดงว่าไอ้หม้อกับกบนี่มันน่าจะจ่ายแพงนะเนี่ย อ่า ขอเบ็ดสักยี่สิบแล้วกันนะ ถ้าไม่ work ยังไงเดี๋ยวค่อยปรับลงคืนดีกว่า ขอปรับขึ้นไปก่อน ดูซิว่ามันจะได้ขนาดไหน โอ้ย เคไป คิวสับเป็นเจมา คิวอีกละ ก็เดี๋ยวช่องนี้ผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะ มาติดตามกันได้นะผม โอ้โห มาสิครับเจไป สับวายสองช่องอย่างนี้ ไม่เข้าด้วย อุ้ยโอ้โหสับเป็นกบทอง แต่มันไม่มีตัวต่อนะ น่าจะจ่ายแพงที่สุดแล้วมั้งไอตัวกบทองเนี่ยเพราะว่า เนี่ยดูดิไม่ค่อยออกมาเลย ออกก็ออกแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยแสดงว่ามันต้องจ่ายแพงสุดละ รู้สึกว่าถ้าจะไม่ work ก็ bet สูงอะ นี่ผมเอากำไรมันเอ้ยเอาเอาทุนมาน้อยด้วยครับ โอ้โห สาระพิเศษ เหลือสองร้อยกว่าบาทละ เจเข้าไป มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหอย่าใจร้ายดิ อ่ะปรับเหลือสิบพอ ไม่ไหวครับ เออยี่สิบสี่ เคเข้าไป สวยๆเลย อ่ะห้าสิบไปต่อนะ เอาจริงมันเสียดายอย่างหนึ่งนะเวลาเข้าคอมโบแบบ เรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันเข้าเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันแต่มันไม่มีคูณไงเกมพวกเนี้ย คูณก็คงจะไปบวกเอากับนั่นแหละในฟรีเกมนะครับ มันไม่มีคูณข้างนอกเนาะ เออโอเค เอ้ยมาดิเจมาสวย A ไหมช่องแรก A มาด้วยสวยสับไป มีตัวต่อเป็น J ต่อครับผม สิบ ได้นิดเดียว A มา เอ้ย J ไปแถวยาวไปเลยมา Q มาเออ Q มาด้วยอู้ Y สองช่องมา K ไปสวยครับผมสร้อยด้วยอู้หลังกระดานไปดิ J ไป A ไหมกับสิบ เออสิบกับ A ด้วยสวย นี่ เจ คิว ไป หกสิบสามนะ ถือว่า ได้ทุนเพิ่มมานิดนึง เออเจสับวายสองช่องไปดิอู้คิวคิวคิวนั่นแหละสวย เอ้ยมาดีวายมาสามสิบหกนะ คิวไปโอ้โหหกสิบไปล้างกระดานไป เอาต่อด้วยอู้ผักกาดสวย สิบไปด้วยโอ้โห อ้าว scatter ครับอีกตัวเดียวนะครับผม อุ้ยมาสองสวย เฮ้ยอีกตัวเดียวไม่ดิ อ่าไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใช้ห้าตัวหรือว่าสี่ตัวนะ โอเคบวกคูณหนึ่งป่ะ อ๋อบวกคูณสอง สิบเอ็ดสปิน สิบเอ็ดครั้งแล้วกัน อุ้ยเปิดครั้งแรกมาสวยนะแต่ว่ามันไม่สับวายเด้ ไม่มีวายช่องแรก ปาคูณห้าแล้ว เออบวกมาอีกหนึ่ง free spin มา ถือว่าได้คูณมาเร็วนะได้ตอน ไม่ได้หมุนไม่กี่ครั้งได้มาคูณเจ็ดแล้วนะ เออมันบวกทีละสองเนาะ อ่า free spin มาอีกแถมมาอีก เอาโอ้โหคิวเข้าไปจังหวะนี้สองหกสี่นะ สวย big win ไปเลย สองแปดสองคูณสิบสามนะ ตอนนี้มีสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ อ่าสร้อย เจ็ดสิบแปด เอ้ยสิบมาโอ้โห มาดีเป็นเก้าสิบ คูณสิบเจ็ดสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง สิบเข้าไปโอเคด้วยสวย หนึ่งร้อยสิบเก้านะ โอเคต่อไป เจ็ดสิบหก จบแล้วครับผม ได้มาทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ยหกร้อยแปดสิบเก้านะ รวมไปเป็น หนึ่งพันสามสิบเอ็ด นะครับโอ้โหโอเคอยู่ แต่ถือว่าไม่ได้เท่าไหร่นะเพราะว่าตอนแรกมันผมก็เริ่มเสียนะถ้าไม่ถ้าไม่เข้า free spin นี่ผมก็คือหมดแล้วนะ ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม แล้วพบกันใหม่ครับผมยังไงผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะติดตาม GG Public ได้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ